oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ฤกษ์งามยามดีผู้ว่ากทมคนที่ สิบเจ็ด
ค่ะ
ได้ก้าวเท้าแรกเข้าไปที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครแล้ว
ค่ะ
อืม
และจริงๆท่านมีไอเดียคุณชัชชาติอ่ะบอกว่าอยากย้ายออฟฟิศอยากย้าย
ศาลากลาง
ศาลากลางไปอยู่ที่กทมสองดินแดงเลยทั้งหมด
เออ ค่ะ
อ๋
อื
แล้ว
อ
ม
ก็ให้ศาลากลางที่เสาชิงช้าเป็นพิพิธภัณฑ์เมือง
อืม
อืม
นี่คือไอเดียท่านแต่วันนี้โอ้โหเรียกว่าการต้อนรับเนี่ยเพียบเลย
ค่ะ
อืม
เออ
พนักงานเจ้าหน้าที่กทมต้อนรับกันเพียบ
อืม
แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงกทมก็ต้องได้รับการรับรองได้รับหนังสือรับรองอย่างเป็นทางการจากกกตที่เรารอคอยก่อน
อา
ใช่
แปดวันครับได้ไปรับหนังสือรับรองตอนเช้าจะสังเกตว่าเสื้อผ้าของคุณชัชชาติก็คือเสื้อเชิ้ตไม่ผูกไทแล้วก็ใส่สูท
อา
อืม
ไปรับหนังสือรับรองสื่อมวลชนก็ดักรอครับในหนังสือเล่มนี้แหละ
อ้อ
ที่จะทำให้คุณชัชชาติได้ทำงานเป็นผู้ว่าเต็มตัว
อา
อา เต็มตัวแล้ว
แต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้หยุดอะเนาะ
ใช่
ก็เห็นลงนู่นลงนี่ลงนั่นแต่นั้นคือเขาเรียกว่าคุณชัชชาติให้สัมภาษณ์บอกว่าไอ้ที่ลงลงลงไปก่อนหน้านั้นน่ะเป็นการส่งสัญญาณ
อาสงสัยว่าอะไร
อ๋อ
พร้อมแล้ว
ส่งสัญญาณให้แต่ละเขตแต่ละเขตได้รู้ว่าเฮ้ยผมทำงานแบบนี้
จะมาแล้วนะอ๋อ
อ๋อ
สไตล์ ได้รู้สไตล์
จะได้รู้สไตล์กันจะ
อ
อืม
ได้รู้ว่าเออเดี๋ยววันดีคืนดีปลิโผล่เนี่ยอย่าตกใจ
า
อา
นะนะครับพอได้หนังสือรับรองจากกกตแล้วก็ขึ้นไปที่เสาชิงช้าฮะ
ค่ะ
บรรยากาศที่เสาชิงช้าโอ้โหเหมือนเหมือนกับเจ้าหน้าที่กทมทุกคนข้าราชการกทมทุกคนอะรอทำงานด้วยอะเข้าใจปะ
โอ้โฮ แอ็กทิฟเลยเหรอ?
รอเซลฟงเซลฟี่ฮะ
อ๋อ
โอ้โฮ ดู ดูสิ
เพื่อความเป็นสิริมงคลฤกษ์ดีบ่ายโมงสิบเก้านาทีสักการะพระพุทธวรราชบพิตร
อืม
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศาลากลางที่เสาชิงช้าเนี่ยนะครับมีข้าราชการกทมต้อนรับกันอย่างคึกคักครับคุณผู้ชมครับตอนที่เวทีมอบหมายงานก็ดูทันสมัยนะ
ค่ะ
อืม
เวทีมอบหมายงานข้างหลังจะเป็นจอ แอล อี ดี แล้วก็มอบหมายงานให้กับนี่ทีมรองผู้ว่าเลยแล้วเราจะได้มีรองผู้ว่าที่หนุ่มที่สุดคนหนึ่งนะ
อ้อ ใครสิ
อายุสามสิบสามเองอะ
เหรอ อุ๊ย อายุน้อย
เออ เนี่ยทีมรองผู้ว่าก็จะมีคนส่วนใหญ่ก็จะจบวิศวะ
อา
เออ
โปรไฟล์แน่นทุกตำแหน่งสี่ตำแหน่ง
ค่ะ
นี่นี่นี่เวทีมอบหมายงาน
อื้อฮือ
แล้วตอนที่คุณชัชชาติพูดมอบหมายงานเนี่ยบอกว่าอย่าเรียกผมว่านายนะ ไม่ต้องเรียกท่านผู้ว่าก็ได้นะ เรียกอาจารย์เหมือนเดิมเหอะ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะผมไม่ได้มาเป็นนายผมมาเป็นเพื่อน
อืม โอ้โฮ
เออ
มาเป็นเพื่อนร่วมงานที่จะพัฒนากทมไปด้วยกัน
โอ้โฮ ประโยคนี้
ค่ะ
ทีมงานบริหารกทมมีรองผู้ว่าสี่คนที่ปรึกษาเก้าคนครับนโยบายเร่งด่วนที่สุดก็เหมือนกับที่เราต้องการนั่นแหละ
อืม
น้ำท่วม
อา อันนี้มาก่อนเลยค่ะ
หาบเร่แผงลอย
อา โอเคค่ะ
ความปลอดภัยบนท้องถนน
โอ้ อันนี้ก็ด้วยนะ
ทางม้าลาย
อันนี้ดี อันนี้ดี
และรถไฟฟ้าสายสีเขียว
อ
โอ้
ื
ที่เรารอดูว่าวิธีการแก้ไขสัมปทานท่านจะ
ม
อา
ทำยังไง
อา
ได้จริงหรือเปล่า อย่างที่ว่านี่เรามีความหวังแล้วนะ
นั่นใช่ ถูกต้องแต่วันนี้มีการเปิดเผยอะไรหนึ่งเรื่อง
อืม
อะไร
อะไร
จากอดีตรองผู้ว่าเอ่อรองผู้ว่า
ค่ะ
งบประมาณครับผม
เป็นยังไง
ยังไงสิ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยสองร้อยกว่านโยบายคุณชัชชาติจะทำได้หรือเปล่าภายใต้งบประมาณที่ไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านบาท
อ๋อ ไม่ถึงเหรอ?
แต่ว่า แต่ว่านโยบาย สองร้อยสิบสี่ ข้อนะ
ถูกต้อง
โอ้โห
แต่ว่างบประมาณกทมมัน แปดหมื่นล้านไงของปีที่แล้วอ่ะ
อืมอืม
อ้อ
มันเหลือเก้าสิบหกล้าน
แล้วทำยังไงอ่ะเก้าสิบสี่
ท่านบอกว่า
ล้านเนี่ย
เออเก้าสิบสี่ล้าน
อืม
ท่านบอกว่าไม่เป็นไรเพราะนโยบายฉันไม่ได้ใช้งบเยอะ
อ้าวเลิศนะ
อ๋อ
ผมเชื่อว่าตัวเลขก็คงไม่ได้น้อยกว่านั้นมามันจะเห็นว่าเราไม่ได้มีพวกเมกะโปรเจกต์อะไรอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นก็คือต้องจัดความสำคัญก่อนอะไรที่จัดเรื่องทำเรื่องที่ไม่ต้องใช้เงินทำก่อนเลยหลายๆเรื่องเนี่ยเทคโนโลยีไม่ต้องใช้เงินครับเพราะเราไม่ได้กังวลตรงนี้นะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณแต่สภาคงต้องมาดูตัวงบประมาณนี้อีกทีหนึ่งครับสรุปว่าไม่ได้เป็นห่วงอะไรครับแล้วก็หลายๆเรื่องสามารถขับเคลื่อนได้ถึงแม้ว่าไม่ต้องใช้เงินครับ มันจะเห็นว่าเราไม่ได้มี
จบที่เสาชิงช้าก็ไปต่อที่ทำการกทมเลยศาลากลางที่ดินแดง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นออฟฟิศใหญ่ก็ต้องไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พบปะข้าราชการนะครับทุกคนแบบรอทำงานอ่ะคือบางเขตบางคนเนี่ยทำงานไปแล้วก่อนได้รับการรับรองจากกกตด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ
อืม
อืม
เอานโยบายสองร้อยมาปฏิบัติเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อืม
แค่วันแรกก็เริ่มงานเลยนะไม่ได้แค่มอบหมายวันนี้ไปเริ่มเรื่องของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวที่สวนเบญจกิติที่คลองเตยคุณชัชชาติไปปลูกต้นไม้เก้าสิบเก้าต้นภารกิจ Kick Off ตามนโยบายปลูกต้นไม้ล้านต้น
อืม อืม
อืม
สร้างพื้นที่สีเขียวและกำแพงกรองฝุ่นทั่วเมือง
ค่ะ
หกโมงเย็นเพิ่งจะเห็นภาพใน ทวิตเตอร์ เมื่อกี้แชร์กันโอ้ยสีสันสนุกสนาน
ยังไงสิ
ไปที่อุโมงค์สามย่านมิตรทาวน์
อ่า เขามีอะไร
ไปเปิดงาน Pride Month สองพันยี่สิบสอง
อืม
ตอกย้ำนโยบายส่งเสริมความหลากหลายทางเพศสนับสนุนความเท่าเทียมและการยอมรับเรื่องของการหลากหลายทางเพศ
อา
ท่านแต่งตัวแบบไหนสีเท่าพวกเราหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไงใส่แบบมาเจ็ดสีเลย
ใช่พวกเราคือต้อนรับไง แต่ว่าอยากเห็นเรายังเสียดายไม่เห็นภาพล่าสุดของท่านเนาะแต่ไม่ได้ใส่สูทท่านอาจจะใส่เป็นแนวสีสันหน่อยหนึ่งเพราะหลากหลายอย่างนี้
ไม่เห็นภาพไม่เห็นภาพ
อุ๊ย ไม่น่าพลาดค่ะ
อื
เหรอ
ม
มา
พรุ่งนี้น่าจะมีนะ
ต้องม
อืม น่าจะ
ี
จริงเหรออยากเห็นคุณชัชชาติเป็นแบบแบบ
ได้ดูพรุ่งนี้อ่ะ อยากเห็นสีสันเพราะแล้วอะไรรู้ป่ะหุ่นท่านดีนะหุ่นท่านดีนะ
แต่ท่านทำได้นะผมเชื่อ
ทรงแบบซุปเปอร์แมนเลยนะ
ใช
ขนาดรอง่เท้าวิ่งท่านยังหลายสีเลย
อืม ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม
อืม
<laughs>
อ่ะก็ถือว่าเป็นความหวังใหม่ของพวกเรา
ใช
ครับ
ชาว
่
ครับ
กรุงเทพนะคะเชียร์ๆค่ะ
นะ
เป็นกำลังใจให้ท่านนะคะ
ฮะ ครับ
นะคะ
อืม